สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้อยากพาพี่น้องมาทำการใส่ปุ๋ยบักถั่วครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ใส่ปุ๋ยบักถั่วให้งามครับ แบบประหยัดแล้วก็ป้องกันเพลี้ยได้ครับ สำหรับปุ๋ยสูตรนี้ครับ บ่แม่นปุ๋ยธรรมดาครับ ใส่ให้บักถั่วหรือพืชผักผลไม้เฮาได้ทุกชนิดครับ แม้แต่ข้าวก็ใส่ได้คือกันครับ ข้าวในนานะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างกัน แต่ว่ามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการใส่ปุ๋ยบักถั่วกับดอกไม้ครับ ก่อนว่าเฮาจะมีปุ๋ยแบบใดสูตรประหยัดครับ แล้วก็ป้องกันเพลี้ยได้ครับ มาเบิ่งไปนำกันครับว่าเฮาจะใส่หยังครับ มาเป็นวัตถุดิบ เป็นยา บ่แม่นยาครับ เป็นปุ๋ย แล้วก็ป้องกันเพลี้ยได้ครับ นี่ครับคือสิ่งแรกคือน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ได้มาจากเตาถ่านครับ ที่พี่น้องเพิ่นเผาถ่าน หรือจะซื้อนำร้านเขาขายก็ได้ครับ ร้านขายพวกสินค้าเกษตรครับ จะซื้อเป็นน้ำส้มควันไม้มาทำการฉีดพ่นก็ได้ครับ แต่ว่านี่ผมซื้อจากพี่น้องเพิ่นเผาถ่านครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่เป็นพระเอกของงานในมื้อนี้ครับ คือน้ำอัดลมครับ แค่ขวดน้อยๆนี่ครับ อย่าว่ามันบ่มีประโยชน์นะครับ จะทำให้พืชผักผลไม้เฮานี่งามโดยที่บ่ฮู้ตัวพู้นล่ะครับ แบบงาม ถ้าพี่น้องมีผักมีพืชทุกชนิดอยู่บ้านก็ลองเบิ่งเด้อครับ ไปลองใส่เบิ่ง นี่คือส่วนผสม เดี๋ยวผมจะผสมให้เบิ่งครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้ แต่ว่าน้ำผมใส่ไว้แล้วครับ นี่อยู่ในถังนี่ ใส่ไว้ 5 ลิตรครับ เพราะว่าบ่ได้พ่นหลายครับ ก็คือเฮาจะใส่บ่หลายครับ 5 ลิตรครับ ใส่น้ำส้มควันไม้ไป 2 ช้อนครับ ใส่ไปเลยช้อนหนึ่งครับนี่ เปิดอีกช้อนหนึ่ง ทำการฉีดพ่น มันเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งยาไปนำกัน ข้างเดียวนำกันครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้นี่มันขิวอยู่แล้วครับ เพลี้ยก็เลยบ่มาใกล้ครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องไปลองใช้เบิ่งเด้อครับ ประหยัดและก็ปลอดภัยครับ บ่เป็นอันตรายต่อคนครับ น้ำอัดลมมันก็บ่เป็นอันตรายอยู่แล้วครับ คนกินก็แซ่บ พืชกินก็งามคือกันครับ ก็จั่งว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งไปนำกันครับ ว่าเฮาจะผสมกันเท่าใด ครับ บ่หลายหรอกครับ น้ำโค้กก็ได้ ใส่จักบ่หลายครับ เพราะน้ำบ่หลายนี่ครับ ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ เพราะปริมาณน้ำเฮาบ่หลายอยู่ในถัง เพราะบ่พ่นหลายครับ น้ำดำปื้อๆ เพราะว่าน้ำตักมาจากไฮ่นาครับ บ่ได้เอาน้ำสร้างครับ นี่ครับ คือเฮาเอามาจากไฮ่นานี่ครับ น้ำก็ได้ ตักมาจากไฮ่นานี่ นี่ครับ เฮาจะทำการฉีดพ่นดอกไม้ก็ได้ครับ ฉีดไปนำกันครับ ดอกไม้งามครับ เดี๋ยวดอกงามดอกใหญ่ครับ สำหรับการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำอัดลมครับ จะบ่ให้ทำ บ่ให้เพลี้ยมันเข้าครับ มีแต่งามอย่างเดียว เพลี้ยบ่มีครับ เพราะว่ามันป้องกัน เป็นยาป้องกัน แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในโตครับ ก็จั่งว่าอยากให้พี่น้องเอาไปลองใช้เบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวไปฉีดบักพริกต่อครับ เพราะมันอยู่บริเวณเดียวกันครับ นี่ครับ บักพริกแบบกูดจังนี่แฮงได้ผลดีครับนี่ ลองใช้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง มีประโยชน์อีหลีสำหรับน้ำอัดลม ผสมกับน้ำส้มควันไม้ครับ บักพริกสิตายนี่ฟื้นคืนได้ครับ สำหรับบักพริกนี่ครับ ฉีดเข้าไปครับ ครับ สำหรับการทำปุ๋ยฉีดพ่นพืชผักผลไม้ครับ ด้วยน้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำอัดลมครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วว่ามันมีประโยชน์ ก็ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ นี่ครับ บักพริกเป็นตาตายแล้วมันก็สิฟื้นขึ้นคือเก่าครับ เพราะว่ามันกูดครับนี่ มันก็เลยบ่โป่งใบ พอเฮาฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำโค้กไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาเป็นบักพริกคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทำการฉีดพ่นกันเลยครับ ก่อนเราจะฉีดเขย่าให้มันเข้ากันก่อน เขย่าให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวมาฉีดพ่นกันเลยครับ มันจะทำให้เป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นยาป้องกันเพลี้ยครับ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันบ้งได้เบิดครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มันจะออกฤทธิ์ป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ครับ เพราะว่ามันมีตัวประสานคือน้ำอัดลมครับ เอามาเริ่มทำการฉีดพ่นกันเลยครับ ให้ฉีดช่วงแลงนะครับ จะดีที่สุดครับ ฉีดพ่นกันไปครับ งามโดยบ่ฮู้โตนะครับ ดอกไม้ก็ฉีดได้ครับ ดอกดาวเรืองปลูกใหม่ๆ ครับ ฉีดได้เบิดครับ สำหรับน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำอัดลมครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปฉีดบักพริกต่อครับ บัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ